สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามา ดูตัวนี้นะครับข้อลดเบี้ยวนะครับ เอาไว้ใช้ ในเรื่องของ ขยายนะครับท่อสูบน้ำนะครับจาก สอง นิ้วเป็น สาม นิ้ว หรือจากปั๊มที่มันเป็น สาม นิ้วก็ให้เป็น สี่ นิ้วอะไรประมาณนี้ครับฝั่งนี้เป็น สอง นิ้ว ฝั่งนี้เป็น สาม นิ้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับ แล้วก็คุณสมบัติแล้วก็ราคากันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ กำลังเจียอยู่ นี่นะครับเชื่อม อันนี้เชื่อม ซี โอ ทู นะพี่นะ
ใช่ครับ
ซี โอ ทู นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับเนี่ยสแตนเลสสแตนเลส ไม่รู้เกียรติไหนนะครับแต่เป็นสแตนเลสแล้วกัน ทั้งเนี่ย ทั้งเกลียวนะครับทั้งตัวเบี้ยวตัวรถนะครับแล้วก็ตัว สอง นิ้ว นี่ครับ แต่ตัวเนี้ยจะหนาหนาเกือบห้ามิลนะตรงกลางเนี่ยส่วนฝั่งหัวท้ายเนี่ยหนาประมาณสามมิล ไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวมาวัดกันดูเป็นไงต้น
ครับ
ไหนตัวที่ขัดปัดอันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อ่า เก็บรอยเชื่อมครับผม
เก็บรอยเชื่อมไหนมีตัวที่เก็บแล้วไหม
มีเอ่อมีครับ
ไหนขอดูหน่อยดิ อ๋ออันนี้คือเราปัดเก็บเฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับผม
เพราะจริงๆเราต้องทาสีก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ยังที่ยังไม่ทาก็คือให้เห็นนะว่าเป็นสแตนเลสนะครับเนี่ยก็อาจจะปัดเก็บรอยเชื่อมนิดนึงนะครับแล้วก็ เรามีโป๊ไหมไม่ได้โป๊เนาะ
ไม่มีครับผม
เพราะจริงๆตรงเนี้ยมันก็ก็แน่นหนานะครับเพราะว่าเข้าไปใช้งานไม่ได้เน้นสวยงามมากนะครับเดี๋ยวทาสีไปก็จะเข้านะครับ เหล็กหนาเท่าไหร่ครับนี่ รู้ไหม นี่ตลับเมตรไหม
สามมิล
ไหนพี่ลองถือตัวนั้นมาดูดิตัว อันนี้เกลียวสี่ โอ้ไม่มีเวอร์เนียเนาะเอาไม่มีเวอร์เนียก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะ อ๋อตรงนี้เนาะ
ใช่
โอ้มองแทบไม่ออกเอาเป็นว่าสามมิลนะครับนะ หนาอยู่นะครับ ตัวตัวเกลียวนะตัวเกลียวอ่ะสามมิล ไม่ว่าจะเป็นเกลียวสี่นิ้วอันนี้เกลียวสี่นิ้วนะครับเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็เกลียวสามนิ้วนะครับตัวเนี้ยเกลียวสามนิ้วก็เป็นสแตนเลสแล้วก็เกลียวสองนิ้วนะครับ สำหรับตัวรถเบี้ยวตัวเนี้ยเป็นรถเบี้ยวสองนิ้ว เป็นสามนิ้วนะครับตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่วะต้น
แปดร้อยห้าสิบบาทครับผม
แปดร้อยห้าสิบ
ครับ
ไม่แพงนะอ่าแปดร้อยห้าสิบนะครับ <laughs> หัวเราะแล้วก็มีไอ้ตัวนั้นด้วยไอ้ตัว
ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เออประมาณการเนาะอันนี้ยังไม่ได้ปัดยังไม่ได้ขัดนะครับเป็น ขนาดเท่าไหร่ฮะ สามนิ้ว
ใช่
สี่
สามเป็นสี่ จะใช้ในปั๊มตัว ดับเบิลยู ซี แอล นะครับที่หน้าสามขยายเป็นท่อสูตรท่อดูดสี่นิ้วนะครับส่วนมากตัวนี้จะเป็นพวกปั๊ม ดับเบิลยู ซี แอล ของมิตซูนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นพวก ดับเบิลยู ซี เอ็ม นะครับรุ่นที่ใช้อ่ารูออกรูน้ำดูดน่ะสองนิ้วนะครับก็จะขยายเป็นท่อดูดสามนิ้วก็จะใช้พวกนี้นะครับตรงนี้ไม่มีรูที่จะไปใส่เกจแรงดูดนะครับเกจวัดแรงดูดหรือไม่ก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับถ้าจะมีก็เจาะเพิ่มได้นะครับก็คอยสั่งพิเศษมาแล้วกันนะครับเรามีช่างเจาะสั่งอ่าเจาะเชื่อมอยู่นะครับแต่นี่เราใช้ทั่วไปมาตรฐานนะครับนี่อย่างที่เห็นนะครับยังไม่ได้ทำสีนะครับพวกนี้กองเต็มดาดดื่นเลยเนาะ <laughs> ยังไม่ได้ทำสีนะแต่ว่าสีส่วนมากเราทำเป็นสีอะไรบอลเงิน
ใช่ครับ สีบอลเงิน
เราก็ทาบอลเงินไปนะครับเดี๋ยวก็คือให้เห็นตอนทำนะครับเดี๋ยวไปทาสีแล้วจะคิดว่ามันไม่ใช่เลสนะครับมันก็จะมีความทนทานกว่า กว่าเหล็กนิดนึงเนาะ
สแตนเลสแท้
เออมันก็จะทนทานกว่าเหล็กแน่นอนแหละ
ต้องมีแม่เหล็กมาดูดให้ดู
ฮะ
ต้องมีแม่เหล็ก
ถ้ามันดูดติดล่ะทำไงล่ะ
อะหงายท้อง
<laughs> สแตนเลสมันแม่เหล็กดูดติดไหม
ไม่ติด
ไม่ดี
ไม่ติดไอ้ผมว่ามันดูดติดแน่แหละตัวนี้เอาผมว่านะ
นี่ไง
นี่
ฮะ
นี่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 
อะไรนะ
นี่แม่เหล็ก
ระดับน้ำแม่เหล็ก
ดูดติดซะเนาะว่าหงายท้องแน่นะ
เห็นไหมไม่ติด
ไม่ติด
ใช่ไหมน่ะ
ไม่ติด
เฮ้ยจริงนะ
นี่ไม่ติดนี่
เออว่าไหนนะ
ไม่ติด
ยกยกขึ้นเลยดิ
นี่
อันนี้เหล็กอ๋อมีแม่เหล็ก
แม่เหล็กแม่เหล็ก
ไอ้นั่นนะเหล็กเหล็กฉากแล้วนะ
อ๋ออันนี้เป็นสแตนเลสอยู่แต่ไม่รู้เกรดไหนนะอ๋ออันนี้อันนี้คือเหล็ก
นี่คือเหล็กนี่คือเหล็ก
เหล็กมันก็จะดูดติด
ติด
อ่ะพี่อ่ะที่พี่ดึงลงเอออ่ะทีนี้ดูดตัวนี้
ไม่ติด ไม่อยู่ ไม่จับ
เอออ่ะเอาเป็นว่าสแตนเลสนั่นแหละเชื่อละทีนี้แต่ไม่รู้เกรดไหนนะ
<laughs>
แต่ราคาก็ไม่ไม่แรงนะแปดแปดเท่าไหร่วะ
แปดร้อยห้าสิบครับผม
โอเคอุดหนุนแล้วกันนะอืมอุดหนุนช่างหน่อยนะครับ
ไปป่ะ
ถูกไปหรือเปล่าไม่รู้ด้วยซ้ำนะคือนั่งเดาราคากันอยู่ไม่รู้มันขายเท่าไหร่กันนะ
นี่แม่เหล็กแท้ๆ
เออไอแม่เหล็กอย่างนี้แม่เหล็กนี้แรงอยู่
แม่เหล็กแท้ๆอุ้ย
อืม
อันนี้แม่เหล็กแท้ๆแม่เหล็กจับฉาก
ลองดูดดูดิแม่เหล็กจับฉากลองดูดดูดิไม่มันจะมีตัวสามนิ้วตัวนั้นนะที่มันเป็นเหล็ก
ไม่ติด
เออนี่ไม่ติดเออใช่ว่ะเพิ่งรู้นะนี่
ไม่ติด
ดูดไม่ติดเลยนะ
ตัวนี้แหละ
แปลว่างานเราก็เป็นเลสอยู่นะลองลองดูดตัวนี้ดิไอ้ตรงนี้เป็นเหล็กไหมเออแต่ลวดเชื่อมนะลวดเชื่อมน่าจะดูดติดนะเนี่ย
ดูดมันดูดลวดเชื่อมไง
ดูดรวดช้ำ
ไปเอาลวดเชื่อมเหล็กมาเชื่อมสแตนเลสแต่ยังไงเราทาสีเนาะ
ใช่ครับ
อืมเพราะเราใช้ลวดเชื่อมนั้นเป็นลวดเชื่อมไอ้ ซี โอ ทู เนาะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เราเก็บงานดีอยู่ทาทรงทาสีอยู่ก็ขายไม่แพงนะครับแปดร้อยห้าสิบช่างบอกว่าโอ้ไม่แพงหรอกเพราะว่าค่าเชื่อมค่าของมาก็ เกือบเจ็ดร้อยแล้วนะครับไอ้ท่ออย่างเงี้ยผมไปกลึงนะเขาคิดร้อย สิบบาท ฝั่งนี้เขาคิดแปดสิบบาทมั้งค่าไปกลึงเนี่ยซื้อท่อไปกลึงนะสองอันนี้ก็ฟาดไปเกือบสองร้อยแล้วนะ อืมตัวนี้ก็เกือบสามร้อย อืมตัวรถเบี้ยวหนานะหนาหนามากห้ามิลมีตัวอย่างไหมพี่ตัวที่ยังไม่เชื่อมมีไหมรถเบี้ยว
มีแต่ให้ไม่ไม่ไม่ใช่สแตนเลส
อ๋อมีแต่ตัวไม่ใช่สแตนเลสใช่ไหมตัวสแตนเลสเชื่อมหมดแล้ว ตัวนี้หนานะครับตัวนี้ก็สามร้อยกว่าบาท ก็เกือบห้าร้อยแล้วตัวนี้ตัวนี้อีกต้นทุนนะครับ ก็หกร้อยกว่าแล้วค่าแรงช่างก็ เจ็ดร้อยแล้วครับไอ้ค่าแรงช่างก็ร้อยร้อยกว่าบาทไม่ไม่คิดไม่แพงนะขายแปดร้อยห้าสิบนี่คือสบายสบายเนาะ พออยู่ได้ไม่รู้ได้กำไรไหมนะ ถ้าไม่ได้กำไรเดี๋ยวปรับราคาเองเนาะช่างเนาะ
อืม
ขายไปก่อนเนาะ
ถามนั้น
ฮะ
เอาเอาราคานี้ไปก่อน
เอาราคานี้ไปก่อนเนาะ
เอาราคานี้ไปก่อน
นี่นะครับก็เชื่อมเยอะอยู่นะครับอยากได้ทรงไหนเดี๋ยวเรามี fitting พวกข้อลดข้อขยายเยอะอยู่นะครับ อืมเดี๋ยวเราทำมาให้ดูวันหลังนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พามาดูช่างเชื่อม งาน ท่อรถเบี้ยวนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาถามได้นะครับโอเคสวัสดีครับ บ๊ายบาย